สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 18 มีนาคม 2568 นะคะ FC แม่เพ็ญมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องเนาะ ก็เป็นตอนบ่ายๆ ของวันที่ 18 นะคะ ในคลิปนี้แม่เพ็ญจะเอาแนวทางนะคะ ลาวพัฒนางวดวันที่ 19 เนาะ เป็นของมื้ออื่นนะคะ มื้ออื่นวันพุธเนาะ แม่เพ็ญจะทำคลิปไว้นะคะ ไว้แล้วก็จะพรุ่งนี้ตอนเช้าแม่เพ็ญก็จะลงคลิปให้นะคะ FC เพราะว่าอย่างพรุ่งนี้ตอนเช้าเนาะ แม่เพ็ญจะได้เดินทางนะคะ ออกไปที่ลาวนะคะ อาจจะบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เต็มที่เนาะ แม่เพ็ญก็จะได้ของอาจารย์ใดมา แม่เพ็ญก็จะลงไว้ก่อนเลยเนาะ เฮ็ดคลิปไว้ แล้วก็จะได้พา FC ทั้งช่องมาเอาตัวเลขแนวทางวันที่ 19 กันก่อนนะคะ ก็มาเอาบรรยากาศอยู่ที่ทุ่งนา ฝากมาต้อน FC ทั้งช่องคือเก่านะคะ แม่เพิ่นขุดคลองใส่ไก่เพิ่นว่าเนาะ กะเพิ่นแนวใดเพิ่นเฮ็ดสบายใจเพิ่นเฮ็ดกะปล่อยเพิ่นเฮ็ดนะคะ FC นะคะ เพิ่นขุดคลองใส่ไก่ไว้ เฮ็ดไว้เพื่อลูกเพื่อเต้า อ่ะ แม่เพ็ญอยู่ที่ทุ่งนานะคะ ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของหมอดูเลขเด็ดเนาะ แล้วก็ @อ้อยพารวย แล้วก็ของ @มารวยนะคะ สามอาจารย์สามสำนักด้วยกันเนาะ อ๋อ บักม่วงนี่จะได้เอาไปฝากยาย ฝากเด็กน้อยอยู่ลาวกันนะ อยู่ลาวแพงนะคะ FC ราคาอยู่ลาวแพงค่ะ บักม่วง แล้วก็บ่มีพร้อมหน้านี่ ยังบ่ทันใหญ่นะคะ นี่ค่ะ จะได้เก็บไปฝากลูกฝากเมียก่อนนะ เด็กน้อยมักกินส้มเนาะ แม่เพ็ญปลูกเองได้นี่ ปลูกเองหมดทุกต้นเลยเนาะ ปลูกเองหมดทุกต้นเลย ภูมิใจค่ะ เห็นอันสิ่งที่เจ้าของปลูกแล้วมันเห็นหมากเห็นผลแบบนี้เนาะค่ะ FC มันเป็นแบบนี้ภูมิใจค่ะ แต่ว่าตายหลายต้นเนาะ ตายหลายค่ะ อันนี้คืนเนาะ ต้นมะม่วงแก้ว ต้นสะเดาหวานคืนอยู่ค่ะ ได้กินดอกได้ปีกะปีนี้นะเนาะ เป็นดอก ช่วงมันเป็นดอกค่ะ ได้กิน 2 ปีแล้วเด้อ บักม่วงนี่แม่เพ็ญมาปลูกไว้นี่เนาะ ปลูก 3 ปี ปีที่ 4 ได้กินนี่ค่ะ ต้นนี้ได้กินแต่ปีกายปีก่อนเนาะ แต่ว่ามันเป็นอีหยังเนาะ ใบแหมใบเหลืองว่ามันฮ้อน เฮาก็หดน้ำอยู่ น้ำมันเค็มนะคะ FC นะคะ แม่เพ็ญก็เอาภาพบรรยากาศที่ทุ่งนามาฝากแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะบ่งามนะคะ จะเอาใบตองไปห่อผักหวานพร้อม ผักหวานเอาไปฝากยายอยู่บ้าน มีอยู่แต่ว่าอยู่ไกลเนาะค่ะ ก็ได้ซื้อกินคือเก่านะคะ อยู่พี้ก็ได้เพิ่น ญาติๆ เพิ่นเอามาให้ ว่าได้ยินว่าจะกลับลาวสิ ผู้สิเอาปลาย่างปลาแห้ง ผู้สิเอาผักหวานมาให้ก็มีเนาะ ก็จะได้เอาไปฝากยายนะคะ อยู่ไสเฮาทำดีกับคน เฮาก็ได้ดีนะคะ FC เนาะ ขอแค่ทำความดี อยู่ไสก็ได้หมดนะคะ FC เนาะ มีคนฮักคนหอม มีคนฮักคนตูมนะคะ เบิ่งข่าค่ะ อยู่ไหนเราก็ทำความดีไว้ตรงนั้นเนาะค่ะ ถึงจะเอาไปบ่ได้ก็มีความดีติดโตอยู่เนาะค่ะ FC ตามนี้นะคะ ผู้ใดที่ว่าแม่เพ็ญเว้าหลายก็ขอโทษขออภัยนำเด้อนะคะ แม่เพ็ญก็ขอเวลาจัก 3-4 นาทีแล้วก็จะไปต่อใส่ตัวเลขเนาะคะ เพราะว่าถ้าเว้าแต่ตัวเลขเน้นๆ ก็มันบ่ฮอดเวลาเนาะค่ะ บ่ฮอดนาที 8 นาทีนะคะ ขอโทษขออภัยที่เว้าหลายค่ะ เนาะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันอยู่บ้านดีกว่าเนาะ นี่เนาะค่ะ FC กะมาเบิ่งผลลาวพัฒนาของสามอาจารย์กันก่อนนะคะ สามสำนักเนาะ ก็คือของแอดมารวย แอดอ้อยพารวย แล้วก็ของหมอดูเลขเด็ดนะคะ ว่าของมีของอาจารย์ใดแน่เข้าเนาะ ถึงตัวเลขจะเข้าจะหลุดก็ขอกำลังใจจาก FC ทางช่องคือเก่านะคะ ผลลาวพัฒนานะคะ งวดวันที่ 17 มีนาคม 2568 นะคะ เลขหกตัวออกที่ 255480 นะคะ ห้าตัว 5455 โอ้ บ่แม่น 55480 นะคะ เว้าผิดค่ะ สี่ตัว 5480 สามตัวบน 480 สองตัวบน 80 แล้วก็สองตัวล่างก็คือ 54 นั่นเองนะคะ งวดที่แล้วนะคะ หมอดูเลขเด็ดให้มาเนาะ นี่ค่ะ 7078 เนาะ เลขออก 80 นะคะ FC บนวิ่ง 7 ล่างวิ่ง 0 ล่างวิ่ง 6 บ่มานะคะ FC หลุดค่ะเนาะ ของพ่อหมอดูเลขเด็ดหลุดค่ะ ส่วนของแอดอ้อยพารวย วิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 5 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรอง 5 นะคะ ส่วนตัวจับคู่ก็ให้เข้าชุดเน้นนะคะ FC นี่ค่ะ เข้าชุดเน้นที่ 45 เนาะ เลขออก 54 เนาะ นี่ค่ะ ที่วงกลมให้ 45 เลขออก 54 ล่างนั่นเองเนาะ ของแอดอ้อยพารวยเข้านะคะ FC ส่วนของแอดมารวย แอดมารวยให้วิ่งรูดเด่น 9 รอง 0 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรอง 0 นะคะ เพิ่นจับคู่ให้ 08 เนาะ เลขออก 80 นั่นเองค่ะ ก็เข้าเด้อจ้าเนาะ ของแอดอ้อยเข้าที่ 0880 บนนั่นเองเนาะ ก็ได้แล้วค่ะ ผลงานลาวพัฒนาของสามสำนักนะคะ มาเอาตัวเลขวันที่ 19 มีนาคม 2568 วันพุธกันต่อเลยนะคะ นี่ค่ะ ของหมอดูเลขเด็ดวันนี้เนาะ วันที่ 19 นี้ให้มาบนเด่น 5 นะคะ บนวิ่งรูดเด่นที่ 5 จับคู่ให้มี 15 05 95 เน้นให้ที่ 95 นะคะ อันนี้เด่นบนค่ะ ส่วนล่างนะคะ ล่างวิ่งรูดเด่นที่ 7 จับคู่ให้ 71 70 73 เน้นให้ที่ 73 นะคะ ของพ่อหมอดูเลขเด็ดค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 19 นะคะ ส่วนวันที่ 17 ที่ผ่านมาวันจันทร์นะคะ พ่อให้มาหลุดทั้งบนและล่างนะคะ งวดนี้เอาใหม่เนาะค่ะ FC งวดนี้ให้มาวิ่งรูดเด่นบน 5 ค่ะ จับคู่ให้ 15 05 95 แล้วก็ล่างเด่น 7 จับคู่ให้ 71 70 73 บนเน้นที่ 95 ล่างเน้นที่ 73 นะคะ มาต่อที่ของแอดมารวย แอดอ้อยพารวยนะคะ มาเอาของแอดอ้อยพารวยกันต่อเลย สำหรับของแอดอ้อยพารวยวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 8 รอง 9 นะคะ จับคู่ให้นะคะ จับคู่ให้ วิ่งรูดเด่น 8 รอง 9 ชุดวินมี 7 8 9 0 4 5 นะคะ ชุดวินก่อนเนาะ แล้วค่อยมาเบิ่งตัวจับคู่ ส่วนตัวจับคู่ให้มี 78 70 48 79 90 58 แล้วก็ 89 50 40 นะคะ เน้นวงกลมที่ 78 48 แล้วก็ 89 50 แล้วก็ 40 นะคะ อันนี้วันที่ 19 ด้วยค่ะ แม่เพ็ญเขียนผิดเนาะ นี่ค่ะ ของแอดอ้อยพารวยค่ะ ส่วนงวดที่แล้วของแอดอ้อยก็ให้มาวิ่งเด่น 2 รอง 5 มาตัวรองเนาะค่ะ ส่วนตัวจับคู่ก็เข้าชุดเน้นนะคะ ชุดที่แอดอ้อยวงกลมให้เนาะ 45 เลขออก 54 ล่างเนาะค่ะ เข้าค่ะ ส่วนงวดนี้ก็ให้มาใหม่แล้ว วิ่งรูดเด่นที่ 8 รอง 9 จับชุดวินมี 7 8 9 0 4 5 จับคู่ 78 70 48 79 90 58 89 50 40 เน้นที่ 78 48 89 50 แล้วก็ 40 ส่วนชุด 3 ตัวบนนะคะ ชุด 3 ตัวบนก็จะมี 087 058 740 084 นะคะ ชุด 3 ตัวบนมี 4 คู่เนาะ เอฟซีทั้งช่องมาแคปหน้าจอเอาของหมอดูเลขเด็ด แล้วก็ของแอดอ้อยพารวยกันก่อนนะคะ สำหรับลาวพัฒนาวันที่ 19 วันพุธเนาะ วันนี้ค่ะ แคปหน้าจอได้หรือยังคะ ถ้าเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษเด้อค่ะเนาะ จะบางเทื่อเขาก็หลงเนาะ เพราะว่าทำคลิปวันที่ 18 จะลงแนวทางให้เอฟซีทั้งช่องวันที่ 19 เนาะ บางเทื่อก็หลงหน้าหลงหลัง อ่ะ มาเอาต่อของแอดมารวยเลยค่ะ สำหรับลาวพัฒนาแอดมารวย งวดนี้วิ่งรูดเด่นที่ 5 รอง 4 เด่นที่ 5 รอง 4 นะคะ ตัววิ่งตัวรูด ส่วนตัวจับคู่ก็มี 40 50 42 52 45 55 46 56 49 59 เน้นให้ 56 กับ 59 นะคะ ของแอดมารวยค่ะ ส่วนงวดที่ผ่านมาเนาะ ของแอดมารวยนะคะ ก็เข้าตัววิ่งตัวรูดตัวรองเหมือนกันนะคะ จับคู่ให้เข้าที่ 08 เลขออก 80 บนนะคะ งวดนี้ให้เด่น 5 รอง 4 นะคะ ตัววิ่งตัวรูด ส่วนตัวจับคู่ก็จะมี 40 50 42 52 45 55 46 56 แล้วก็ 49 59 นะคะ เนาะ คลิปนี้แม่เพ็ญได้แนวทางของสามสำนักเนาะ มาฝากมาต้อนเอฟซีทั้งช่องค่ะ เดี๋ยวเบิ่งกันว่าคลิปต่อไปจะเป็นของอาจารย์ใดสำนักใดนะคะ เอฟซีได้มาของอาจารย์ใดสำนักใด แม่เพ็ญก็จะทำคลิปไว้เลยเนาะค่ะ ไว้ลงให้กับเอฟซีทั้งช่องค่ะ เอาโชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ